สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้ครับใครที่มีเหรียญครุฑหนึ่งบาทแบบนี้ครับ ใครที่มีเหรียญครุฑหนึ่งบาทแบบนี้นะครับ นะครับดูรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีครับวันนี้ผมมีพิเศษนะครับจะพาทุกท่านนั้นมาทำคอนเทนต์นะครับไปตามหาเหรียญครุฑหนึ่งบาทนะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญครับวันนี้ผมจะเดินทางไปเองเลยเนื่องจากว่านะครับมีนะครับ เอฟ ซี ทางจังหวัดอำนาจเจริญนี้นะครับอยากจะให้อาจารย์ Siam Channel เนี่ยเดินทางไปด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็นะครับเขามีเหรียญที่ผมตามหาอยู่ครับต้องบอกไว้เลยว่ามีราคาแพงกว่าปกติอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับมาลุ้นด้วยกันครับของนะฮะ เอฟ ซี จากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเหรียญครุฑหนึ่งบาทเขามีไม่กี่เหรียญครับแต่วันนี้อาจารย์ Siam Channel นะครับจะจ่ายสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญที่เขามีนั้นเป็นสิ่งที่ผมต้องการครับเป็นแบบไหนเขาเป็นใครอย่างไรเรามาลุ้นช่วยกันครับเพื่อนๆครับ ถึงแล้วนะครับ ครับทุกท่านครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะอาจารย์ Siam Channel ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเรามีนัดกันที่นี่ฮะที่เป็นหอนาฬิกานะครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเรารอ เอฟ ซี ของเราท่านนี้อยู่นะครับเรามีนัดกันอยู่ตรงนี้นะครับว่าจะนะครับนำเหรียญมาให้ดูที่นี่แล้วก็จ่ายเงินกันที่นี่ครับนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวของนะครับอ่าจังหวัดอำนาจเจริญอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับท่านผู้โชคดีท่านนี้เป็นใครจากไหนอย่างไรมาลุ้นช่วยกันครับครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็นะครับมาเจอผู้โชคดีของเราแล้วนะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะเป็นสาวสวยนะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะครับเห็นว่ามีเหรียญที่อาจารย์ตามหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าไหนไหนไหนขอดูหน่อยนะครับขอดูหน่อยนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะมีตัวตนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับน้องคนสวยนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะอ๋อนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะฮะสวัสดี เอฟ ซี เรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่นะครับเชื่อใจ Siam Channel แล้วก็นะครับนำมาขายให้นะครับใครที่มีเหรียญครุฑแบบนี้นะครับขายได้เลยทำไมถึงได้จะได้มาเยอะขนาดนี้นะครับขออนุญาตนะฮะแนะนำตัวนิดหนึ่งได้ไหมฮะน้องน้องอะไรครับ
น้องแป๋วจากอำนาจเจริญค่ะ
น้องแป๋วนะฮะจากอำนาจเจริญทำไมแป๋วถึงถึงถึงมีเหรียญเยอะขนาดนี้นะฮะ
อ๋อ พอดีเพื่อนค่ะ พอดีเพื่อนเขาบอกว่า มันขายไม่ค่อยไม่ค่อยมีราคานะคะก็เลย
โอ้เขาบอกว่าไม่ค่อยมีราคา
ใช่ก็เลยรับซื้อกับเพื่อนมา
ซื้อมากับเพื่อน
ใช่
ได้มาทั้งสี่เหรียญเนี่ยนะซื้อมาเท่าไหร่ครับสี่เหรียญเนี่ย
ประมาณสองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทโอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่าอาจารย์จะจ่ายวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าเป็นเหรียญที่ต้องการเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะฮะสี่เหรียญนี้นะครับน้องแป๋วซื้อมาสอง สองร้อย สามร้อยบาทนะฮะถือว่าคุ้มมากเลยทำไมถึงรู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคาแพงครับเพราะอะไรฮะ
อ๋อพอดีพอดีดูคลิปจากอาจารย์สยามนะคะดูไลฟ์สดด้วยพอดีได้ความรู้มากมายเลยก็เลยหาค้นคว้าหาดูค่ะ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับน้องตั้งใจดูรายละเอียดของเหรียญเนาะ นะครับจึงรู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคาเดี๋ยวเรามาดูกันครับสี่เหรียญนี้ทำไมถึงรับซื้อครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับเหรียญครุฑที่เป็นหนึ่งบาทครุฑแบบนี้นะครับมีจำนวนมากนะนะครับต้องบอกว่ามีจำนวนการผลิตมากๆเลยแต่ถ้าใครไม่รู้รายละเอียดเนี่ย นะครับไม่ฟังการบรรยายหรือไม่เข้าใจข้อมูลเนี่ยก็จะกลายเหมือนเพื่อนของน้องแป๋วนะฮะขายมาในราคาสี่เหรียญประมาณ สองถึงสามร้อย บาทโคตรคุ้มเลยนะครับต้องบอกเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหรียญนี้ใช่เหรียญที่ผมตามหาหรือเปล่าเพื่อนๆครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับดูคลิปนี้ให้ดี นะครับด้านหน้านั้นนะฮะจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ข้างหลังนะครับเป็นรูปครุฑหนึ่งบาทนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยผมยืนยันได้เลยนะครับว่าผมรับซื้อทุกเหรียญนะครับแต่จะมีบางเหรียญราคาสูงกว่าแล้วก็บางเหรียญนั้นราคาต่ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่สังเกตตามที่ผมแนะนำเนี่ย เหมือนน้องแป๋วเนี่ยได้ดูไลฟ์ไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นไงได้ความรู้มาชอบไหมฮะชอบช่องนี้ไหม
ชอบค่ะชอบช่องนี้มาก
โอ้โหกดติดตามหรือยังฮะ
เอฟ ซี ตัวยงค่ะ
โอ้โห เอฟ ซี ตัวยงเลยนะครับนะครับแล้วก็กดติดตามหรือยังฮะ
กดติดตามแล้วค่ะกดแชร์
ชื่อจริงชื่ออะไรฮะที่รู้ไลฟ์สดเนี่ยมีการทักอาจารย์ไปไหมฮะ
มีค่ะ
ชื่อชื่อว่าอะไรครับ
สุวรรณีโสภามาศ
โอ้น้องแป๋วสุวรรณีโสภามาศนะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะนี่คือตัวจริงเลยวันนี้ได้เจอตัวมากน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณน้องมากเลยมาดูครับในส่วนของนะครับเหรียญครุฑหนึ่งบาทของน้องแป๋วนะฮะที่ดูอาจารย์ไลฟ์สดแล้วก็นำมาขายเนี่ยของเพื่อนๆเป็นเหมือนของน้องแป๋วไว้นะดูนะฮะดูนะฮะ นะฮะนี่ฮะเหรียญที่หนึ่งเนี่ยฮะคือคือด้านหน้ากันและหลังเนี่ยเลยตรงขึ้นทางเดียวกันนะนี่ครับคือภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ย กับก้อยเนี่ยหัวกับก้อยหันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้แพงนะครับเพื่อนๆในกลุ่มนักสะสมเนี่ยเขาเรียกว่าพระพระเศียรตรง นะครับพระเศียรตรงนะฮะถูกต้องนะครับแบบนี้ซื้อแพงนะฮะมีไหมฮะเหรียญที่สองครับเหรียญที่สองครับขออนุญาตนะฮะน้องแป๋วนะฮะนำมาสี่เหรียญเลย เหรียญที่สองครับดูนะฮะดูนะฮะใช่หรือไม่ใช่ครับใช่หรือไม่ใช่ครับ แบบนี้ก็ใช่ฮะถึงจะแบบไม่ตรงขึ้นไปเลยแต่ว่าเอียงๆแบบนี้อาจารย์ก็ซื้อให้นะฮะ เนี่ยฮะถือว่าไม่ไม่ตรงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า ก็มีราคาแพงกว่าปกติแน่นอนนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะเหรียญที่สองอ่ะเหรียญที่สามเหรียญที่สามมีสี่เหรียญฮะลุ้นต่อลุ้นต่อครับสี่เหรียญโอ้โหนะครับนี่ฮะถ้าคนไม่ตั้งใจดูรายละเอียดอะไรเนี่ยก็คงจะไม่รู้เรื่องนะครับนี่ฮะเหรียญนี้เป็นขวางแบบนี้ก็แพงกว่าปกตินะครับเหรียญเนี่ยนะฮะคือภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับมาที่ขวางแบบนี้ก็แพงกว่าปกติแน่นอนเลยแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพระเศียรขวางนี่ครับที่เรียกกันเหรียญที่สี่ครับเหรียญที่สี่ครับ เหรียญที่สี่นะครับดูนะฮะดูนะฮะ เห็นไหมครับทุกท่านครับเนี่ยฮะ จะเป็นขวางเหมือนกันนะครับแบบนี้ครับนี่เมื่อกี้ไปฝั่งซ้ายอันนี้มาฝั่งขวานะครับสี่เหรียญนี้นะฮะสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแป๋วนะแต่คนขายสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยไม่เท่าไหร่นะก็จะตีประเมินราคาตามสภาพแต่ว่าไม่ต่ำกว่า สองพัน นะที่จะให้ในวันนี้นะครับสี่เหรียญนี้นะครับขออนุญาตสอบถามน้องแป๋วนิดนึงครับน้องแป๋วครับดูช่อง Siam Channel มานานหรือยังฮะ
อ๋อ ดูมาได้สักพักแล้วค่ะ ชอบชอบอาจารย์ให้ความรู้แน่นดี แล้วก็จริงใจ ซื้อขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อขอบคุณน้องแป๋วมากๆเลยนะครับยังไงช่วยบอกกับเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงว่าอาจารย์ Siam Channel ซื้อจริงหรือไม่จริงครับ
ซื้อจริงแน่นอนค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับใครที่มีเหรียญแบบของน้องแป๋วนะครับที่อำนาจเจริญนะครับคุณสุวรรณีโสภามาศนะครับนะครับที่อำนาจเจริญนะครับอยู่บ้านอะไรครับขออนุญาตนิดนึงฮะ
อยู่บ้านหนองปิงค่ะ
บ้านหนองปิงตำบล
ดอนเมย
ดอนเมยอำเภอ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัด
อำนาจเจริญ
อำนาจไทยสนใจนะครับต้องการขายหรือนะครับต้องการติดต่อเข้ามานะครับพูดคุยกับเรานั้นสามารถติดต่อได้ที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel ครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางมี คิว อาร์ Code ให้มี ไอ ดี ให้เรียบร้อยต้องการคุยสดตอบสดกับอาจารย์ Siam Channel ไปที่สยาม เอฟ ซี เอส ไอ เอ เอ็ม เอฟ ซี ครับ ไลน์ แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดต่อไม่ได้ถ้าของท่านตรงที่เรารับซื้อหรือมีราคาเราประเมินราคากลับทันทีนะที่อ่านครับแต่ถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับวันนี้ขอขอบคุณน้องแป๋วนะครับสุพรรณีโสภามานะครับจากอำนาจเจริญนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับนะครับคงต้องลากันไปก่อนนะครับฝากไปด้วยนะครับบรรยากาศที่สวยนะครับของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องแป๋วนะฮะน้องแป๋วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับน้องแป๋วครับขอให้โชคดีครับผมขอบคุณและสวัสดีครับเพื่อนๆครับบ๊ายบาย